เสร็จแล้วนะฮะก็ แต่งหน้าก็เสร็จแล้วนะครับ สวยนะฮะ อืม อืมครับ สวยมากเลยนะฮะ เสร็จแล้ว ทางนู้นก็มีการกินข้าวเนาะ ลุงพลก็กำลังจะกินข้าว นะฮะ อ่ะสัมภาษณ์อะไรนะฮะ ฮะ มีอะไร ก็เอามารวมตัวตรงเนี้ย
ก่อนมันมีเด็กวัยรุ่นขี่รถมา ลงไปห้อยกระซ่าเนี่ยยังเบิ้ลมอเตอร์ไซค์
วัยรุ่นเยอะ
ตอนยังไม่ได้มีประตูนะผ่านวัดนี่ ก็เลยหา
ที่กลับรถเลยเนาะ
อ๋อที่กินกับรถ เวลาเวลามันโค้งนะแบ๊ เสียงดังเลยเข้าโค้งเลย
ก็ขอบคุณพระครูนะครับ
เดี๋ยวไปหา มีน้ำกินไหมล่ะ
นี่ตอนนี้กำลังกินข้าวเนาะ
น้ำน้ำมีมีคนให้ไปถือด้วยไหม
กินข้าว เอาน้ำ
นู่นไป
อ๋อไปซื้อน้ำ
เออไปเลยถ้าภูไปไปกับพระครูนู่นเลย
ฮะ ไปเอาน้ำนะ อืมอ๋อ นี่อยู่นะ อยู่นะ น้ำเนาะ ยังไง เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ ก็งง คืออะไร มาตุนะ ข้าวนะฮะ
นี่นี่ มีลาบเป็ด
กินได้ไหมเอามาได้
ลาบเป็ด
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็กินข้าวนะคะมี
มีลาบเป็ดเนาะ ครับ
เอาก็ซื้อ
ยอดเลย ชาวบ้านครับ ทำกับข้าวเตรียมไว้รอเลย
ใช่นะครับ
ลุงเมื่อวานนี้เรื่องอาหารโอ้ยเตรียมไว้รอลุงน่ะ
รอเหลือเมื่อวานผมไปมา
นั่นแหละ ก็ลุงว่าจะมาก็ทำอาหารโอ้โห
ต้องต้องบอกว่าครูแล้วเมื่อวาน
ใช่ตอนตอนนั้น
ตอนไปไม่ได้ถามมึงอยู่
เออตอนนั้นลุงไม่ยังไม่โทรบอกตอนเช้าน่ะเขาก็เลยเตรียมอาหารพิเศษพิเศษนะลุงไว้รอ แต่ทีนี้ผู้ใหญ่มาถามค่อยเอ้าก็โทรไปถาม
เมื่อเช้าพ่อครูบอกเมื่อวานน่ะ กินอาหารฟรี
โทรไปถามแล้วก็พอดี โอ้ยอาหารที่ซื้อมารอลุง ก็พวกนี้ก็ได้กินกันหมดเลย
ไม่มาไม่กินบอก
ทีมช่างชาวบ้านกินหมดเลยพร้อมชาวบ้าน
อาหารไม่ใช่ธรรมดานะ
แซ่บๆบอก
ของป่าบอก
คั่ว
ของป่าบอก
พวก
ลุงลุง
เตรียมไว้รอ
ใช่ใช่ลุงใช่
โอ้ยปลาอยู่
เป็นลุง
มามาให้พูด
อ่าครับผม
เออลุงสามกิโลเลยเขาทำเตรียมรอลุง
พ่อครูบอกว่า โอ้ย อาหารพันมดแล้วเมื่อวานนี่เฮ็ดขาลุงพันมดซ้ำเพิ่นว่า
โอ้โหว่ะแต่ทีนี้ลุงก็เลยได้กินแกงหน่อไม้
บ้าน
ลาบอะไรนั่น
นะ
ปลาด้วยกันอาหารปลาด้วยกัน
อาหารป่ากันเลยกันแล้ว
หน่อไม้กับอาหารปลาได้อย่างนี้
ก็เลยได้กินอาหารป่าเลย
กินหน่อไม้คือเก่าที่ลุงนะ
พี่ประมาณว่าของป่า
โอ้
โอ้มันยังไม่ได้ไปอยู่ลุงเอ้ยเห็นได้ไปนะยังเราเอาไปป้า
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ไปสิก่อน มันก็ชุ่มอยู่จะไปเพราะมัน
ก็กินบ่สิ ที่ว่าเมื่อกี้นี่ อ่า